สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายวันสิ้นโลก นิยายเรื่องนี้ใช้ เอ ไอ ในการแปลหากชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์ชอบแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ซูมีตอบเสียงเรียบก่อนเดินต่อไปยังเขตบ้านวิลล่าเรื่องอาจารย์จูนั้นไม่ใช่เรื่องของเธอชายชราคนนั้นมองอุปกรณ์ในมือพวกเธออย่างตาเป็นประกายชัดเจนว่าอยากได้มันมาก เฮ้หยุดอย่าเดินไปเลยเด็กหญิงนั่นอาจารย์จูรีบตามมาหลังซูมีกับฉินเห่า อาจารย์จูเดินช้าๆระวังสุขภาพด้วยผู้ช่วยอีกคนพูดเตือน ส่วนซูปิงหลันเห็นซูหมีเดินหนีไปก็ไม่ขัดขวางเพราะรู้ว่าซูหมีไปปฏิบัติภารกิจกับทหารแล้วและพวกเขาเดินเร็วมากจนอาจารย์จูและผู้ช่วยตามไม่ทันจนซูหมีสองคนกลับถึงวิลล่าและปิดประตูอาจารย์จูและผู้ช่วยก็ยังตามไม่ทัน เมื่อกลับถึงวิลล่าวางของแล้วฉินเห่าก็เรียกเทียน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 อยู่ในลานบ้านได้ยินเสียงรีบวิ่งมาหาอย่างตื่นเต้น พ่อกับพวกคุณกลับมาแล้วพี่สาวเจ็บไหมเทียนเทียนเห็นแขนซูหมีพันผ้าพันแผลก็แสดงความเป็นห่วง ซูมีสายหน้าพร้อมลูบแก้มเล็กๆเทียนเทียนแค่นิดหน่อยเองไม่เป็นไรลูกช่วยรดน้ำเมล็ดพันธุ์ผักที่ไหม เทียนเทียนตาโตตอบทันทีช่วยแล้วตอนเช้ามาคุณมารินน้ำใส่ถังกรองพอเขาไปทำงานเทียนเทียนก็รดน้ำผักด้วยน้ำสะอาดในถัง เทียนเทียนจะพาซูหมีไปดูในลานบ้านแต่ถูกฉินเห่าห้ามไว้ ซูหมีเจ็บเพิ่งกลับมาต้องพักก่อนไปดูทีหลังอย่ารบกวนที่นะ เทียนเทียนเข้าใจพยักหน้าพี่สาวพักเถอะเทียนเทียนจะรดน้ำเมล็ดผักแทนขอให้หายไวๆดีมากงานรดน้ำเมล็ดพันธุ์นี่งานศักดิ์สิทธิ์ของเธอเลยนะซูหมีส่งยิ้มให้ฉินเห่าแล้วลูบผมเทียนเทียนก่อนขึ้นชั้นบน เสื้อกันหนาวนี้ใส่ไม่ได้แล้วแต่ไส้ในยังใช้ทำวัสดุเปลี่ยนกรองน้ำได้การผจญภัยช่วยเฉินจิ้นครั้งนี้ได้ผลดีได้เครื่องควบคุมอุณหภูมิไฟเสริมแสงพืชและแผงโซลาร์เซลล์กำลังสูงกลับมาแม้ในช่องว่างของซูหมีก็มีแผงโซลาร์เซลล์แต่ไม่สามารถโดนแสงได้ แต่ซูหมีไม่ได้หลับเลยตลอดคืนตั้งแต่เดินทางข้ามสะพานข้ามทะเลจนระเบิดปลาดาวปีศาจตอนแขวนบนหลังเธอใช้แรงมากและโดนไฟไม่แขนเหนื่อยมาก จึงล็อกประตูเข้าช่องว่างแช่ตัวในถังน้ำเย็นในนั้นเช็คแผลจนแน่ใจว่าแขนหายดีแล้วนอนลงบนเตียงในช่องว่างหลับไป ซูมีหลับยาวพอตื่นมาอีกทีด้านนอกช่องว่างก็ค่ำแล้วกินอาหารในช่องว่างเล็กน้อยอยากนอนต่อแต่เสียงในลานบ้านทำให้เธอหมดง่วงทันที ซูมีดูเวลาตีสามฉินเห่าและพวกน่าจะหลับแล้วแม้ไม่หลับก็ไม่ทำของเธอโดยไม่ขออนุญาตแน่นอน แต่เสียงดังรุนแรงเหมือนมีคนแงะแผ่นพลาสติกโรงเรือน ซูมีเงียบๆเดินไปที่ประตูลานบ้านมองผ่านช่องม่าน ขโมยคนนี้ไม่ชำนาญแม้แต่จะเข้าโรงเรือนยังไม่รู้หรือแผ่นพลาสติกแบบมั่วซั่วจนทำให้แผ่นพลาสติกเป็นรู ซูปิงหลันซึ่งเป็นผู้ช่วยอาจารย์จูรับหน้าที่ช่วยเรื่องซื้อของและงานบ้านไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย เธอปีนกำแพงตอนกลางคืนมาเพื่อขโมยไฟเสริมแสงพืชอาจารย์จูล้มเหลวในการทดลองปลูกพืชเรื่อยมาอยากได้ไฟเสริมแสงจากซูหมี่มาก หากเธอได้ไฟเสริมแสงเงียบๆไปให้อาจารย์คงได้คะแนนใหญ่ แต่ตอนนี้เธอไม่รู้เลยว่าซูหมี่แอบมาเงียบๆข้างหลังแล้ว กำลังหาอะไรซูหมี่ถามเสียงเย็น ซูปิงหลันตกใจรีบจะร้องแต่ซูหมี่รีบดันมือปิดปากไว้ ชินเห่าตามมาทีหลังเห็นซูหมี่จับซูปิงหลันดิ้นก็ขมวดคิ้ว นี่ใคร ผู้ช่วยชื่อซูคงมาขโมยไฟเสริมแสงซูหมี่ตอบ ชิ้นเห่าขมวดคิ้วอาจารย์จูดูเหมือนคนสำคัญในฐานจะมีปัญหาหรือเปล่า ซูหมี่มองซูปิงหลันที่ดิ้นไม่หลุดพูดไม่ได้ก่อนรวบมืออย่างรวดเร็วทำให้เธอสลบ ชิ้นเห่ากังวลจะไม่ฆ่าเหรอปล่อยไปเดี๋ยวจะกลับมาทำปัญหาอีก ซูหมี่คิดว่าอาจารย์จูที่เห็นกลางวันเหมือนคนคลั่งงานวิจัยไม่เหมือนจะสั่งคนมาขโมยของ แต่ซูปิงหลันนี่คนแรกเจอมาก็ยกตีนสั่งสอนครั้งสองก็พยายามใส่ร้ายจับเธอเข้าห้องนอนรวม ถ้าจะไม่ผิดหลี่เทาหลายครั้งบอกว่าหญิงที่เข้าไปในห้องนอนรวมเหมือนก้าวเข้าสู่นรกร่างกายจะไม่เป็นของตัวเองอีกต่อไป ฮือซูหมี่ยิ้มมุมปากเหมือนปีศาจกลับไปพักเถอะฉันจะพาเธอไปที่ดีๆชิ้นเห่าเห็นรอยยิ้มแปลกของซูหมี่แต่เห็นซูปิงหลันถูกล่าไปก็ถามช่วยไหม ซูหมี่พยักหน้าออกไปดูว่ามีพวกไหม ชิ้นเห่าไปเร็วกลับมาพร้อมบันไดใบเดียว มีบันไดแค่นี้ ผู้หญิงนี่คงมาขโมยของที่เรายกกลับมา ซูปิงหลันไม่รู้ว่าเครื่องมือยังไม่ได้ติดตั้งวางบนพื้นห้องนั่งเล่นและซูหมี่ก็ตรวจตราประตูหน้าต่างล็อกแน่นทุกวัน ใครจะปีนเข้ามาในลานบ้านได้แต่เข้าบ้านไม่ได้ถ้าไม่ทำกระจกแตก เธอไม่ฉลาดจริงแถมทำเสียงดังอีก ซูหมี่คิดว่าเธอเข้ามาในลานบ้านแล้วคงเห็นว่าเครื่องมือยังไม่ได้ติดตั้งอาจแค่ต้องการทำลายอุปกรณ์ในโรงเรือน ซูหมี่ทักฉินเห่าก่อนลากซูปิงหลันที่คอเสื้อเหมือนตุ๊กตาออกไป ทางไปห้องนอนรวมยังห่างจากวิลล่าพอสมควรแต่กลางคืนถนนในฐานว่างเปล่าไม่มีใครเห็นพวกเธอวิ่งผ่าน ล็อกห้องนอนรวมไม่ใช่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ซูหมี่เปิดไม่ได้แต่ปีนประตูไม่ยากสำหรับเธอ แต่ซูปิงหลันลำบากถูกตะปูเหล็กแหลมบนประตูขีดข่วนเสื้อกีฬาเผยให้เห็นผิวบางส่วน ซูหมี่ช่วยฉีกเสื้อที่ถูกขีดข่วนออกเล็กน้อยแล้วลากเธอเข้าไปในห้องนอนรวมลึกเข้าไป ซูหมี่ไม่คิดว่าพื้นที่ห้องนอนรวมจะกว้างขนาดนี้เข้าไปแล้วสองข้างเป็นบ้านชั้นเดียวติดกันคล้ายหอพักนักเดินทางในยุคก่อนสิ้นโลกแต่ละห้องมีเตียงรวมใหญ่หลายเตียง แม้คนอื่นในยามค่ำคืนที่ไม่มีไฟอาจมองไม่เห็นแต่ซูหมี่มองจากหน้าต่างเห็นชัดเจนว่าบนเตียงรวมแต่ละห้องมีคนยัดเยียดกันสิบกว่าคน เตียงรวมแต่ละเตียงมีคนทุกเพศทุกวัยกลิ่นเหม็นสาบโชยแรงเป็นสถานที่ที่สกปรกกว่าแม้แต่ที่ทิ้งขยะ มีคนเสื้อผ้าขาดวิ่นหัวฟูเดินไปทางซอยหลังห้องนอนรวม ซูหมี่แอบตามไปเห็นคนยืนพิงกำแพงถอดกางเกงปลดทุกข์ก็รู้ว่าทำอะไร ในขณะเดียวกันซูหมี่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องอย่างเจ็บปวดจากบ้านชั้นเดียวอีกฝั่งเสียงดังมากจนได้ยินทั่วบริเวณห้องนอนรวม ซูหมี่ตกใจรีบจับซูปิงหลันซ่อนตัวในมุมมืด รออยู่นานไม่มีใครมาเสียงร้องก็จางหายเหลือแต่เสียงคร่ำครวญและเสียงก้าวเท้าคนจากไป สีตาซูหมี่ที่เคยเย้ยหยันกลับกลายเป็นความเย็นชาเธอมองซูปิงหลันในมือด้วยความแค้นนี่คือที่ที่แกอยากส่งฉันมา ซูหมี่ไม่เคยรู้จักซูปิงหลันเลยแต่ถูกวางแผนอย่างนี้หากเธอสวยแต่ไร้พลังพอเข้ามาที่นี่อาจกลายเป็นนรกไม่ต่างจากชาติที่แล้ว เธอพาซูปิงหลันเข้าไปในห้องนอนรวมใส่เธอลงบนเตียงรวมที่เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเปรี้ยวและเดินออกมา ไม่กลับวิลล่าแต่รออยู่หน้าห้องนอนรวมฟังเสียงข้างใน เทคนิคตบสลบที่ใช้เป็นสิ่งที่เธอเรียนจากฉินเห่าต้องตบถูกจุดทำให้ขาดอากาศสั้นๆจึงทำให้สลบ เวลาที่ลากซูปิงหลันกลับมาประมาณพอดี ซูปิงหลันที่มึนงงตื่นขึ้นมาได้กลิ่นเหม็นแปลกๆข้างกายเจ็บต้นคอทำให้เธอนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา เมื่อเธอพยายามจะลุกจากความนุ่มนวลข้างล่างได้ยินเสียงผู้ชายพูดทำให้เธอตกใจร้อง ใครนะปล่อยให้คนหลับบ้างสิ เสียงผู้ชายล้วงมือหาของที่กดทับเธอแต่กลับสัมผัสถึงความนุ่ม ชายในห้องนอนรวมหลายคนไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้หมายถึงอะไรและได้กลิ่นหอมผู้หญิงที่ไม่มีในที่นี่ หานี่ฉันฝันไปใช่ไหม เขานั่งขึ้นเห็นผู้หญิงตกใจร้องเสียงดังตอนกลางคืนมองไม่ชัดหน้าแต่เขารวบเสื้อเธอแรงจนได้ยินเสียงผ้าขาด เสียงนั้นปลุกสัญชาตญาณสัตว์ในใจชายคนนี้นี่ไงสาวสวยส่งตัวเองมาให้เล่นพวกเราจะดูแลดีๆ อะไปนี่ที่ไหนอย่าจับฉัน ซูปิงหลันดิ้นอย่างสุดแรงเสียงตะโกนทำให้ชายอื่นตื่นทุกคนเห็นหญิงสาวตัวเล็กที่ร้องให้ต่างพุ่งเข้ามาราวกับสัตว์ดุร้ายที่ตื่นขึ้น อย่าแย่งกูกูเจอก่อน เจอกูแล้วไงนั่งอยู่เตียงนี้ทุกคนเอาหมด ช่วยด้วยหวงเสี่ยวช่วยด้วยพวกขอทานสกปรกพวกนี้อย่าจับฉัน เหตุการณ์ต่อไปคงเดาได้ซูหมี่ไม่สนใจฟังอีกรีบกลับวิลล่าอย่างเร็ว มุมถนนใกล้ประตูห้องนอนรวมผู้หญิงแต่งตัวโป๊เปลือยเห็นซูหมี่เดินจากไปก็เดินช้าๆไปยังถนนร้านค้า เธอมองไปทางที่ซูหมี่จากมาไม่ตามไปแต่หยุดที่ร้านที่ยังเปิดตอนกลางคืนพิงผนังแล้วยิ้มเย้าวน ตอนตีสามแล้วร้านนี้ไม่ค่อยมีลูกค้า ซูปิงหลันแฟนของหัวหน้าฐานฮวงอีหมิง คนในฐานรู้จักเธอดีและเธอก็รู้ว่ามีคนกล้าเอาเธอไปขังในห้องนอนรวม ซูหมี่กลับมาวิลล่าฉินเห่ายังรออยู่ในห้องรับแขกเห็นเธอกลับมาไม่ถามหาซูปิงหลันแค่เห็นปลอดภัยก็จะกลับไปนอน ซูหมี่คิดและตัดสินใจเล่าให้ฉินเห่าฟังผู้ช่วยซูที่เธอรู้จักไหม อืมผู้ช่วยอาจารย์จูชื่อซูปิงหลัน แค่อยากบอกว่าฉันทิ้งเธอไว้ในห้องนอนรวมแล้วครั้งก่อนที่ซูปิงหลันหวังทำร้ายเธอเธอไม่ได้ให้อภัย คราวนี้ซูปิงหลันมาเองในยามดึกก็ต้องให้เธอได้ชิมกรรมที่ทำไว้ ห้องนอนรวมเหรอชินเห่าประหลาดใจแต่ไม่คิดว่าการกระทำซูหมี่ผิดซูปิงหลันน่าจะมีอิทธิพลเธอต้องระวัง รู้แล้วแต่ต้องดูว่าเธอจะออกจากห้องนอนได้ไหมซูหมี่ยิ้มเจ้าเล่ห์ห้องนอนรวมไม่ใช่ที่ที่ผู้หญิงสะอาดและสวยจะออกมาได้ง่ายๆแม้ออกมาได้ก็ไม่เชื่อว่าจะมาทำเรื่องวุ่นวายได้เร็ว แต่ที่ลานบ้านกลับมีหญิงปีนกำแพงด้วยบันไดเพียงอันเดียวควรเสริมป้องกันให้ดี ชินเห่าเดี๋ยวกลางวันจะไปหาซีเมนต์กับอิฐแดงอย่าก่อผนังลานบ้านให้สูงขึ้น ชินเห่าพยักหน้าได้เธอเอาวัสดุมาเดี๋ยวช่วยก่อผับอุณหภูมิและไฟเสริมแสงเธอจะติดเมื่อไร ช้าๆก่อนรอก่อผนังเสร็จก่อนฉันไม่อยากให้บ้านโดนปีนบ่อยๆไม่มีความปลอดภัยเลย เช้ามาหมาต่อเซียงลงมาร่วมกินข้าวกับซูหมี่และฉินเห่า พอรู้ว่าซูหมี่ขังซูปิงหลันในห้องนอนรวมมาต่อเซียงมองซูหมี่ต่างไป เจ๋งจริงเธอสุดยอด จำได้ว่าวันนั้นซูปิงหลันพยายามใส่ร้ายซูหมี่ขโมยของในวิลล่าฐานลงโทษขโมยต้องเข้าห้องนอนรวม กลับถูกขังเองซูหมี่ที่เคยดูเงียบๆกลับแก้แค้นแบบเจ็บแสบ โหดเกินไปเฮียเธอโหดเกิน ถ้าไม่โหดฉันคงเป็นคนนั้นและถ้าผักในสวนโดนขโมยทีละต้น เธอจะคิดว่าฉันใจดีเกินไป ฟังซูหมี่พูดมาต่อเสียงหน้าเข้มทันทีไม่ได้ต้องหาทางกั้นผนังลานบ้านปีนกำแพงขโมยผู้หญิงได้แต่ขโมยผักไม่ได้ ชิ้นเห่าบอกมาต่อเซียงเรื่องซูหมี่จะก่อผนังลานบ้านมาต่อเซียงตอบสนองทันที ดินน้ำในฐานไม่เหมาะปลูกผักแต่มีอาจารย์จูคนเดียวปลูกได้ ซูหมี่กรองน้ำมาต่อเซียงเช็คดินในโรงเรือนสีดำร่วนเหมาะปลูกผักแน่นอน ถ้าปลูกผักได้จริงต้องเก็บให้ดีห้ามโดนขโมยเด็ดขาด เฉินจิ้นกับพรรคพวกเก้าคนกลับมาฐานพักผ่อนหนึ่งวันโดยเฉินจิ้นพักรักษาตัวในแผนกแพทย์หนึ่งวันก่อนถูกหลินจื้อหยวนเรียกไปยังห้องประชุมใหญ่ของฐาน ในห้องประชุมของฐานหัวหน้าสองคนใหญ่และเจ้าหน้าที่มีอำนาจคนอื่นนั่งร่วมประชุม เฉินจิ้นจางติงติงและคนอื่นนั่งด้านล่างโต๊ะประชุมโดยเฉินจิ้นบรรยายเหตุการณ์ที่ทีมปฏิบัติการในสวนอุตสาหกรรมข้ามทะเลเผชิญ หัวหน้าในทะเลสวนอุตสาหกรรมมีปลาดาวทะเลอาวุธและปูทะเลกลายพันธุ์และโจมตีมนุษย์ ปลาดาวปีศาจตัวนั้นกินอาคารสำนักงานทั้งหลังในหนึ่งนาที ทีมสามสิบคนที่ไปกับเอไม่มีใครรอดเอเห็นมันพ่นศพทหารแปดคนที่ถูกห่อด้วยอวัยวะออกจากปาก ชายชราร่างผอมเพราะขาดสารอาหารตบโต๊ะลุกขึ้นด้วยความโกรธเป็นไปไม่ได้ปลาดาวเป็นสิ่งมีชีวิตก้นทะเลกินเศษขยะและโลหะในทะเลแต่ไม่มีทางโตขนาดนี้ พ่นศพแปดศพไร้สาระสุดๆปลาดาวมีแค่อวัยวะย่อยอาหารชุดเดียวไม่มีแปดชุดพวกเจ้าก็โกหกโดยไม่มีแผน เฉินจิ้นมองชายคนนั้นเราตาเห็นปากเห็นหัวหน้าถามจางติงติงเขาก็เห็นเหมือนกัน หัวหน้าฉันสงสัยพวกเขาปั้นเรื่องเพื่อเลี่ยงความรับผิดชอบทหารยุคนี้ไม่เก่งก็โกหกได้หมด กลับมาพร้อมขาดระเบิดมือสองลูกใช้ระเบิดตึกหรือแม้มีฝูงปลาดาวโผล่ขึ้นทะเลก็ไม่มีทางเร็วขนาดนั้นเจ้าอาจ พูดอะไรนะเราจะเอาชีวิตเพื่อนทิ้งเล่นได้อย่างไร พอเถอะผู้เชี่ยวชาญหวงที่ฉันเชิญมาศึกษาการกลายพันธุ์ในพื้นที่ต่างๆเขาก็พูดมีเหตุผล ฉันเห็นควรส่งคนไปสวนอุตสาหกรรมข้ามทะเลอีกครั้ง จางติงติงเล่าประสบการณ์สู้กับฝูงปลาดาวอีกครั้ง จางติงติงรับคำสั่งผู้บังคับบัญชาเล่ารายละเอียดการเดินทางตั้งแต่ไปจนกลับรวมทั้งเห็นอาคารพังและการใช้แก๊สโซลีนสู้กับฝูงปูปลาดาว แน่นอนรวมถึงฉากซูหมี่เสียสละระเบิดปลาดาวปีศาจ ผู้เชี่ยวชาญหวงฟังด้วยสายตาเฉียบแหลม แก๊สโซลีนและไฟจุดเพลิงพวกเธอเตรียมไว้ก่อนออกเดินทางหรือ ใช่ น่าสนใจแต่ฉันไม่เชื่อเด็กผู้หญิงจะมีฝีมือสู้ขนาดนี้ ทั้งเก้าคนเล่าความจริงครบถ้วนเฉินจิ้นฟังแล้วจับใจความสำคัญคือซูมี เขาไม่ปฏิเสธว่าเด็กหญิงจะเก่งในยุคสิ้นโลกเด็กหญิงส่วนใหญ่ต้องพึ่งพากลุ่มเพื่ออยู่รอด ถ้ามีคนแบบซูมี่ที่สู้ได้เท่าทหารและเตรียมแก๊สโซลีนแสดงความฉลาดไม่ธรรมดา สำคัญคือยอมเสียสละช่วยเพื่อนหนีร่วมตายกับปลาดาวปีศาจ เขาสนใจเด็กหญิงคนนี้มากแต่ก่อนอื่นต้องแน่ใจว่าปลาดาวปีศาจกลายพันธุ์กินคนมีจริง หัวหน้าเราไม่ได้โกหกจังติงติงเห็นสีหน้าไม่แน่ใจของผู้เชี่ยวชาญหวงกลัวใจ ใช่หัวหน้าก่อนที่คนข่าวรายงานหายไปเราได้รับข่าวว่ามีสัตว์กลายพันธุ์ที่หลายพื้นที่นอกจากภัยพิบัติทางธรณียังมีการกลายพันธุ์รุนแรงเหตุการณ์สวนอุตสาหกรรมข้ามทะเลจริงแน่นอนหลินจื้อหยวนพูดปกป้องลูกน้องที่ไปด้วย ฉันไม่เห็นด้วยการกลายพันธุ์อาจเป็นผลจากภัยพิบัติแต่บางเรื่องก็เป็นเรื่องบังเอิญ ก่อนสิ้นโลกพบสัตว์กลายพันธุ์ในหลายที่แต่ไม่ได้หมายความว่าการกลายพันธุ์กลายเป็นฝูง ในเมืองเอสของเราก็พบหนูกลายพันธุ์ตัวใหญ่และทหารเราก็หายไปหลายคนนี่แค่เรื่องบังเอิญ ลินจื้อหยวนดูถูกผู้เชี่ยวชาญคนนี้คิดว่าข่าวจากทหารที่แลกด้วยชีวิตน่าจะเชื่อถือกว่าความรู้จากตำราและห้องทดลอง แน่นอนหัวหน้าฉันสั่งจับหนูกลายพันธุ์หลายตัวส่งห้องทดลองเชื่อว่าจะมีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ หวงหุยเหยาหันไปมองเก๋หมิงไถผู้ก่อตั้งฐานที่นิ่งเงียบ เก๋พี่ชายเจ้าคือผู้ก่อตั้งฐานและผู้นำฐานคิดอย่างไร เก๋หมิงไถไม่อยากเข้าข้างใครแต่ถูกถามจึงตอบ ผมคิดว่าทั้งสองฝ่ายพูดถูก เก๋อยากเป็นคนกลางก็ไม่ต้องชัดเจนขนาดนี้เราไม่ได้ถกแค่ถูกผิดแต่เพื่อความปลอดภัยของฐาน เก๋หมิงไถยิ้มมองทหารสิบเอ็ดคนที่มองหวงหุยเหยาด้วยความไม่พอใจแล้วพูดด้วยความจริงจังหุยเหยาถ้าเป็นผมจะไม่สงสัยลูกน้องที่ติดตามมานาน ยุคสิ้นโลกระบบล่มสลายหลายปรากฏการณ์ไม่ใช่แค่ศาสตร์วิทยาศาสตร์อธิบายได้ หัวหน้าฐานท่านหมายความว่าอย่างไรก่อนสิ้นโลกผมเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญบรรยายที่สถานีวิทยุเอสและผลงานผมขึ้นนิตยสารชั้นนำ ท่านไม่ควรสงสัยผมว่าเป็นคนพูดเกินจริง ถ้าท่านเก่งจริงลองใช้ผลงานท่านออกไปแทนทหารคุ้มกันฐานสิ อืม พอหยุดเถอะฉันรู้ว่าจะทำอย่างไรหวงหุยเหยาขัดบทสนทนาหันไปหาหลินจื้อหยวน จื้อหยวนเฉินจิ้นกับพวกต้องพักฟื้นหยุดงานชั่วคราวรอให้หายดีแล้วค่อยรับงานใหม่ให้แพทย์มาดูแลหลินจื้อหยวนพยักหน้าด้วยความไม่พอใจแต่ไม่พูดต่อ ประชุมจบทุกคนออกไปเหลือหวงหุยเหยากับหลินจื้อหยวนอยู่ในห้อง หวงหุยเหยาถอนใจจื้อหยวนอย่าตัดสินใจอะไรเองโดยไม่ขออนุญาตฉัน แต่หัวหน้าทราบว่าครั้งนี้ส่งคนไปช่วยเฉินจิ้นก็เพื่อรักษากำลังคน เฉินจิ้นฝีมือปืนดีที่สุดในทหารเราและ แล้วไง สิ่งที่ต้องทำคือรักษากำลังคนเจ้าเคยคิดไหมว่าถ้าคนที่ส่งไปช่วยตายหมดเจ้าจะทำอย่างไร พูดจบหวงหุยเหยาหันหลังออกจากห้อง ซูมีฉินเห่า ฉินเห่าหวงหุยเหยาพึมพำชื่อพร้อมแววตาเรืองรองรอให้ปัญหาข้าวของผ่านไปจะตรวจสอบสองคนนี้อย่างละเอียด ลินจื้อหยวนมองหวงหุยเหยาที่เดินออกไปน้ำตาในใจสะท้อนผ่านสายตาก่อนจะเดินออกจากห้องประชุมด้วยสีหน้ากังวล เขาไม่ได้กลับวิลล่าตัวเองแต่เดินไปหน้าประตูบ้านซูมี วิลล่าที่ตั้งอยู่สุดทางทิศตะวันออกดูเหมือนเป็นโลกส่วนตัวในเขตวิลล่าไม่มีเสียงผู้คนพบปะเหมือนวิลล่าอื่นๆกลับเงียบสงบและเต็มไปด้วยความลึกลับ ฉินเห่าและหมาตอเซียงขอหยุดงานวันนี้เพื่อช่วยซูหมี่ก่อกำแพงลานบ้านให้สูงขึ้น งานนี้จัดโดยจางเฉาชวนหลี่เทาการขอลางานไม่ส่งผลกระทบใดๆและไม่มีทางถูกไล่ออก ขณะนั้นซูหมี่กำลังตรวจสอบแผงโซลาร์เซลล์ไฟเสริมแสงและเครื่องควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนแม้ฉินเห่าบอกว่าจะช่วยติดตั้งหลังจากก่อกำแพงเสร็จแต่ซูหมี่ยังอดไม่ได้ที่จะศึกษาอุปกรณ์เหล่านี้ เธอไม่อยากรบกวนฉินเห่าแต่ก็ทำตามแบบในช่องว่างที่กู่เสี่ยวหมินช่วยต่อแผงโซลาร์เซลล์และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆแต่ก็ยังไม่เข้าใจและต้องเล่นบทคนเจ็บแขนโดนไฟไหม้เพราะในบ้านสามคนนี้ไม่ให้เธอถือของหนักเลยเทียนเทียนก็คล้ายหางน้อยตามติดกันไม่ห่างคอยเฝ้าดูไม่ให้เธอช่วยก่อกำแพงอีก ได้ยินเสียงเคาะประตูซูหมี่บอกสองคนนั้นแล้วเดินไปห้องรับแขกเทียนเทียนก็วิ่งตามไปบอกว่าจะปกป้องพี่สาว ประตูเปิดออกเห็นหลินจื้อหยวนสีหน้าผิดหวังยืนอยู่เขายิ้มเมื่อเห็นซูหมี่ได้ข่าวเจ็บเลยมาเยี่ยมมีอะไรให้ช่วยไหม ซูหมี่มองเขาอย่างสงสัยเห็นสีหน้าหม่นหมองมือเปล่าเหนื่อยล้าแน่ใจนะว่าจะมาช่วย ซูหมี่เหลือบไปนาฬิกาในห้องรับแขกเวลาคือเที่ยงพอดีเธอคิดว่าเขาคงมาแค่ขอส่วนบุคคล ลินจื้อหยวนเดินมาพร้อมความผิดหวังเห็นซูหมี่ไม่ไว้ใจไม่รู้ทำไมถึงอยากหัวเราะท่ามกลางเวลามื้อกลางวันกับมือเปล่าแบบนี้จริงๆดูไม่ค่อยเหมาะ ขอโทษนะผมจะมาใหม่ทีหลัง ซูหมี่ปิดประตูใส่เขาอย่างไม่ปราณีหลินจื้อหยวนรู้สึกเหมือนโรคบาดเจ็บเขาเป็นมือขวาคนสำคัญของหัวหน้าหงหุยเย่ไปไหนก็ถูกปฏิบัติแบบนี้ ถ้าไปบ้านคนอื่นคนในบ้านจะดีใจต้อนรับเตรียมอาหารอย่างดี แต่ที่ซูหมี่กลับได้รับการปฏิบัติเสมอภาคและเหมือนถูกเกลียดที่ไม่เชิญ ไม่ยอมเอาใจไม่กลัวเกรงทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกลงโทษแต่กลับอยากเป็นส่วนหนึ่ง ลินจื้อหยวนกลับบ้านเอาข้าวสารหนึ่งถุงแล้วเดินไปซื้อของที่ถนนร้านค้าใช้ข้าวสารแลกปีกไก่พริกดงสองห่อและครึ่งถุงข้าวแลกไส้กรอกกับหมูเค็มสองชิ้นขนาดฝ่ามือ เดินผ่านร้านขายเหล็กเจอเมล็ดพันธุ์วางบนหน้าต่างร้านถามแล้วเจ้าของก็ไม่รู้ว่าเป็นเมล็ดอะไรแต่ตั้งราคาสูงมาก หลินจื้อหยวนซึ่งมีฐานะจึงไม่กล้าขึ้นราคาแลกไปสองห่อด้วยข้าวสารสองชาม สุดท้ายเขาไปแลกหางปลาโดงที่ร้านอีกแห่งด้วยข้าวสารที่เหลือครึ่งถุง ถืออาหารเต็มสองมือและเมล็ดพันธุ์สองห่อเดินไปวิลล่าซูหมี่เจอเฉินจิ้นกับคนอีกแปดคนถือของเปล่าเดินไปวิลล่าเช่นกัน เขาหยุดถามพวกเจ้าไปหาซูหมี่หรือ เฉินจิ้นพยักหน้าหัวหน้าเจ้าไปบ้านเด็กหญิงคนนั้นด้วยหรือทำไมเอาของมากมาย ลินจื้อหยวนเห็นคนมือเปล่าขี้โมโหอ๋อไม่ใช่เรื่องอะไรเพิ่งเที่ยงตอนแรกไปบ้านซูหมี่มือเปล่าโดนไล่ออกมา บรรยากาศเงียบกริบจังติงติงมองเฉินจิ้นไม่เชื่อหัวหน้าเฉินคงไม่ใช่คนใจแคบใช่ไหม เฉินจิ้นเค้นเสียงจริงจังตบบ่าจางติงติงเชื่อกูเถอะเรื่องนี้เด็กหญิงนั่นแหละเป็นคนทำดูหัวหน้ากูโดนไล่ออกมาเอง งั้นเหรอ ฮ่าฮ่าหัวหน้าไปก่อนพวกกูจะตามมา ซูมีมาถึงเวลาหิวหมาตอเสียงร้องบอกก่อนจะหยุดงานก่อกำแพงชั่วคราวไปทำอาหาร และมีเสียงเคาะประตูอีกครั้ง ครั้งนี้หมาตอเซียงเปิดประตูเห็นหลินจื้อหยวนสองมือถืออาหารยิ้มรับเข้าบ้าน ซูมีเห็นของในมือหลินจื้อหยวนพยักหน้าสบายๆแล้วเดินขึ้นชั้นบน หลินจื้อหยวนไม่เห็นฉินเฮาถามหมาตอเซียงได้รับคำตอบว่าฉินเฮาอยู่ลานบ้านช่วยซูมีก่อกำแพง เขาเดินไปที่ลานบ้านเห็นฉินเฮาปีนบันไดก่อกำแพงด้วยปูนคอนกรีตรู้ว่าคืนก่อนมีโจรมางัดบ้านจึงอยากก่อกำแพงให้สูงขึ้น ทั้งสองคุยกันไม่นานเฉินจิ้นและคนอื่นก็ถือถุงอาหารมากันครบกลุ่มชายใหญ่ทักทายซูหมี่วางอาหารลงในครัวให้มาต่อเซียงแล้วมาช่วยงานลานบ้าน จางติงติงกับพรรคพวกเห็นฉินเห่าก่อกำแพงก็สมัครใจช่วย เฉินจิ้นขาเจ็บไม่สะดวกเดินแต่เห็นลานบ้านกว้างใหญ่มีโรงเรือนสองหลังใต้หลังคาสูงไม่ถึงสิบเมตรก็รู้สึกเปลืองพื้นที่ เอ๊บอกว่าห้าวเกิดอยากทำโรงเรือนใหม่แต่กลัวขโมยทำไมไม่ปิดลานบ้านไว้ให้หมดทำพื้นเป็นที่ปลูกผักจะได้ปลูกได้เยอะขึ้น ชินเฮาตาสว่างแต่ถูกหลินจื้อหยวนตัดบทซูหมี่ทำโรงเรือนก็ยังไม่สำเร็จเลยเปลี่ยนพื้นอาจเป็นการเสียของ ชินเฮายิ้มไม่เสียหรอก ทหารแปดคนที่มากับเฉินจิ้นได้ยินว่าซูหมี่อยากปลูกผักไม่ลังเลถามห้องเก็บเครื่องมือและเลือกเครื่องมือหลายอย่างออกมาแต่หาเครื่องบดดินไม่เจอ ชินเฮานึกได้ว่าฝ่ายซ่อมมีเครื่องบดดินขนาดเล็กจึงรีบไปเอามาจากที่ทำงาน ซูหมี่กับมาตอเซียงทำอาหารสิบสี่คนส่วนทหารสิบคนที่ลานบ้านใช้เครื่องบดและค้อนทุบดินทำเสียงดังเป็นระยะซูหมี่ไม่เข้าใจพวกเขาวางแผนอะไร มื้อกลางวันทำอาหารแปดอย่างมีปลาหางเค็มนึ่งหมูเค็มผัดกุ้งตัวใหญ่ที่จังติงติงแลกมาด้วยข้าวสารหนึ่งชาม ลินจื้อหยวนเอาปีกไก่พริกดงล้างเผ็ดมากออกหั่นไส้กรอกและปีกไก่มารวมคลุกน้ำส้มน้ำปลาเป็นกับแกล้มเย็น เฉินจิ้นกับพรรคพวกได้สาหร่ายมังสวิรัติถุงใหญ่มาต่อเซียงทำปลาท่องโกแบบนึ่งเสิร์ฟกับซุปสาหร่ายจิ้มเกลือและซีอิ๊ว ปลาท่องโกไม่ใช่ทอดแต่ทำตามวิธีทำปลาท่องโกทั่วไปนึ่งเหมือนซาลาเปาหั่นเป็นชิ้นแช่ซุปสาหร่าย มาต่อเซียงแกะกระดูกหมูเค็มใส่เนื้อกุ้งบดผสมไส้กรอกและแป้งปรุงรสปั้นเป็นลูกชิ้นนึ่งและทำซาลาเปาใส่ไส้หมู มีข้าวสวยและซาลาเปาเป็นหลักเพื่อทหารกล้ามใหญ่จะได้อิ่มซูมีสั่งให้มาต่อเซียงนึ่งซาลาเปาเพิ่มสองลัง แค่ทำอาหารใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง กลุ่มคนที่กำลังปรับปรุงลานบ้านทำงานกันอย่างคึกคักเมื่อซูหมี่เปิดประตูกลิ่นอาหารหอมโชยออกมาชายกล้ามโตที่อยู่ตรงนั้นมองซูหมี่ด้วยตาเป็นประกาย หอมมากเลยเด็กหญิงกินข้าวกันหรือยัง ซูหมี่ขมวดคิ้วมองลานบ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่นและควันพวกนายไม่ได้กำลังรื้อบ้านฉันใช่ไหม ชินเห่าปีนลงจากกำแพงหลังจากที่เขาเริ่มก่อกำแพงคนเดียวความคืบหน้าช้าพอทหารหลายคนช่วยกันกำแพงลานบ้านก็ถูกก่ออิฐขึ้นมาเรียบร้อยพร้อมโครงหลังคาทรงลาดเอียงรวมทั้งคานรับน้ำหนักของหลังคาด้วย นี่เหมือนจะทำการปรับปรุงลานบ้านครั้งใหญ่ให้ซูมี ปูนบนพื้นก็ถูกตักไปเกือบครึ่งแสดงให้เห็นว่าผลงานของทหารเหล่านี้มีประสิทธิภาพกว่าชินเห่ากับมาตอเซียงอย่างมาก เด็กหญิงดูไว้เถอะพวกเราทำเสร็จจะทำให้เธอประหลาดใจแน่นอน ซูหมี่ผ้าเหล่าทหารเต็มตัวฝุ่นปูนมาที่ห้องรับแขก ทั้งหมดสิบสี่คนรวมเทียนเทียนด้วยโชคดีที่โต๊ะอาหารเป็นแบบเปิดฝาได้สามารถเปลี่ยนจากโต๊ะสี่เหลี่ยมเป็นโต๊ะกลมไม่งั้นคงนั่งไม่พอ ลินจื้อหยวนและคนอื่นนั่งกินมองจานอาหารแปดอย่างรวมทั้งมีข้าวสวยกับซาลาเปานี่คืออาหารมื้อดีที่สุดของทหารเหล่านี้ตั้งแต่เกิดยุคสิ้นโลก แม้แต่ลินจื้อหยวนที่อยู่คนเดียวก็กินอย่างลวกๆมีอะไรพอกินก็พอใจ ส่วนเฉินจิ้นกับทหารอีกแปดคนอยู่ในบ้านสามชั้นกินแค่โจ๊กเนื้อบดสองมื้อและแทบไม่ได้กินมื้อเย็นพวกเขาต้องฝืนหลับเพื่อลืมความหิว นานแล้วที่พวกเขาไม่ได้กินอาหารหลากหลายเช่นนี้ เฉินจิ้นไม่เกรงใจจับซาลาเปาเข้าปากคำโตตาเปล่งประกายแล้วหยิบอีกชิ้นเหมือนกลัวคนอื่นแย่ง จางติงติงกับพวกไม่เคยกินอาหารแบบนี้หลังยุคสิ้นโลกรีบตักข้าวกับอาหารเข้าปากทันที มาตอเซียงทำอาหารเก่งสุดในกลุ่มสามคนแม้วัตถุดิบง่ายแต่ทำอาหารออกมาได้หลายรสชาติ ซูมีกัดซาลาเปารู้สึกทึ่งในไส้หมูเค็มผสมกุ้งสับสัดส่วนหมูเค็มมันพอดีผสมกับแป้งอย่างกลมกลืนรสชาติเค็มสดกว่าไส้หมูปกติ เทียนเทียนจับลูกชิ้นใส่ปากเคี้ยวเต็มปากตาเป็นประกายกินไปสามลูกติด ลินจื้อหยวนเห็นอาหารบนโต๊ะใจแทบขาดปลาเค็มหมูเค็มไส้กรอกปีกไก่พริกดงล้วนเป็นของเขานำมา ถ้าแยกกันกินจะอยู่ได้หลายวันสบายๆแต่ดูอาหารทั้งหมดบนโต๊ะกลายเป็นข้าวปลาอาหารมื้อนี้ทำให้เขามึนงงและรู้สึกเสียดาย แต่เห็นทุกคนกินอย่างอร็ดอร่อยเขาก็อดใจไม่ไหวรีบคว้าจานข้าวกินแข่งกับคนอื่นอย่างรวดเร็ว มื้ออาหารซูหมี่ได้ซาลาเปาหนึ่งลูกกับลูกชิ้นสองลูกกินข้าวหมดชามหม้อข้าวก็เกลี้ยงไม่มีซาลาเปาเหลือแม้แต่ชิ้นเดียว มองซากอาหารบนโต๊ะไม่มีน้ำซุปเหลือซูหมี่รู้สึกเหมือนถูกเอาเปรียบ พวกเขานำอาหารมาเยอะกินมากกว่าแป้งที่บ้านใช้ไปเยอะแล้ว แต่ดีอย่างหนึ่งคือเธอช่วยแค่เล็กน้อยไม่ต้องล้างจาน หลังอิ่มทหารกล้ามใหญ่กลับไปทำงานต่อที่ลานบ้าน ซูหมี่ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่นาทีถึงจะเสร็จจึงถือเมล็ดพันธุ์แปดสองห่อที่หลินจื้อหยวนให้กลับห้องล็อกประตูเข้าช่องว่าง ไม่ได้สังเกตเจ้าสุนัขตัวเล็กสีขาวกับตัวแดงมาสองสามวันพอมองเห็นตอนนี้เจ้าสุนัขขาวโตขึ้นมากเจ้าสีแดงก็แข็งแรงขึ้นสูงขึ้น เจ้าสุนัขขาวเห็นซูหมี่มาก็วิ่งมาอดขาแสดงความไม่พอใจว่าเจ้าของไม่ค่อยเล่นด้วย ซูหมี่เข้าใจความรู้สึกเจ้าสุนัข พื้นที่ในช่องว่างสี่ร้อยตารางเมตรใหญ่สำหรับเก็บของแต่สำหรับสุนัขซนสองตัวแล้วเล็กเกินไปพวกมันจึงเล่นในส่วนอื่นน้อยลง เจ้าสีแดงซึ่งเป็นม้าผสมสายพันธุ์หายากต้องการพื้นที่กว้างขวางให้วิ่งเล่นเต็มที่แต่ในช่องว่างถูกจำกัด ซูหมี่คิดว่าเมื่อหมอกขาวจางลงคงรู้ว่าช่องว่างนี้มีความลับอะไรอีก พวกเจ้าไม่ต้องรีบร้อนเจ้าของกำลังหาวิธีเอาสัตว์ตัวเล็กๆมาเลี้ยงเล่นให้พยายามทำให้หมอกขาวจางลงเร็วๆด้วย เจ้าสุนัขขาวครางไงก้มตาแสดงความไม่พอใจด้วยดวงตากลมโตสีน้ำเงินเหมือนจะตำหนิซูหมี่ เจ้าขาวไม่ใช่ว่าเจ้าของไม่ให้พวกเจ้าออกไปถ้าออกไปจะโดนคนใจร้ายจับไป อย่าซนรอให้เจ้าของพาไปข้างนอก ในยุคสิ้นโลกขโมยหมาเยอะพวกมันมักถูกขายให้ร้านเนื้อหมาตอนนี้เนื้อสัตว์ขาดแคลนหมาจึงเป็นอาหารหายาก เจ้าสีแดงก็ก้มหน้ากระดุกกระดิกเท้าอย่างเศร้าใจ ซูมี่รู้สึกลำบากใจ เธอวางแผนจะออกไปข้างนอกหากลับมาพร้อมเจ้าสุนัขขาวถือว่าเก็บหมาได้อย่างชอบธรรม แต่ถ้าเจ้าสีแดงอยากออกไปด้วยแล้วหาม้ากลับมาอีกตัวเธอก็ต้องส่ายหัว ซูมี่ปลูกเมล็ดพันธุ์แปลกสองห่อในดินดำจากนั้นนำเมล็ดผักและผลไม้ในช่องว่างเติมใส่ถุงเปล่าไว้ เมล็ดผักส่วนใหญ่มีขนาดเล็กและคล้ายกันจึงผสมเมล็ดผลไม้เข้าไปด้วยจะได้ปลูกได้อย่างถูกต้องในโรงเรือน เธอตรวจดูการเติบโตของไผ่ม่วงกับเมล็ดแปลก ไผ่ม่วงยังเล็กไม่โตขึ้น เมล็ดแปลกยังไม่งอกแต่ดูดน้ำจากดินชุ่มน้ำในช่องว่างตลอดเวลา ซูหมี่ไม่รู้ว่ามันคือเมล็ดอะไรแต่ดูดน้ำไม่หยุดน่าตื่นเต้นมาก ต้นไม้ที่ขุดมาจากเขาเหนือเมืองเจก็เริ่มแตกกิ่งก้านใหม่และปลูกไว้ริมหมอกขาวไม่รบกวนพื้นที่ปลูกผักและดูดีด้วย หลังเก็บเกี่ยวผลไม้และผักในช่องว่างมากมายเจ้าสีแดงกินไปน้อยมากแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของที่มี เจ้าสุนัขขาวไม่กินอาหารสุนัขกระป๋องเลยชอบกินผักผลไม้ในช่องว่างโดยเฉพาะข้าวโพด ซูหมี่บางครั้งทำไข่ตุ๋นผสมกับนมให้กินผสมอาหารสุนัขแต่เจ้าสุนัขคัดแยกกินเฉพาะบางเม็ด เจ้าสุนัขขาวสนใจเนื้อแช่แข็งที่ซูหมี่เตรียมไว้มากกว่า จึงตั้งใจจะหาเวลาทำเนื้อให้กินในช่องว่างบ้างเพราะถึงจะกินทุกอย่างแต่สุนัขก็เป็นสัตว์กินเนื้อเป็นหลัก